ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
ค่ะก็มาดูที่ข่าวแรกกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะพร้อมด้วยห้าเสือแรงงานบึงกาฬก็ได้ร่วมอาลัยแก่แรงงานที่เสียชีวิตในอิสราเอลนะคะพร้อมทั้งร่วมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะบ้านตาลเดี่ยวตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจนายไกรสรทุมโยมาแรงงานชาวบึงกาฬค่ะที่เสียชีวิตในอิสราเอลจากเหตุความไม่สงบพร้อมทั้งให้กำลังใจนะคะกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้แก่ห้าเสือแรงงาน ได้แก่สำนักงานแรงงานจังหวัดบึงกาฬนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงกาฬ นอกจากนี้ก็ยังมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นร่วมแสดงความอาลัยนะคะแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือรวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้าของพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตค่ะ ด้านของนายสมศักดิ์เพ็งธรรมนะคะแรงงานจังหวัดบึงกาฬก็กล่าวว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานสำหรับสิทธิประโยชน์และการช่วยเหลือแรงงานนะคะในส่วนที่หนึ่งกรมการจัดหางานจะดูแลในส่วนของเงินที่จะได้จากเงินกองทุนคนหางานไปทำงานต่างประเทศซึ่งในกรณีการเสียชีวิตนะคะจะได้รับเงิน สี่หมื่น บาทและค่าจัดการศพ สี่หมื่น บาทในส่วนที่สองจะเป็นเงินจากอิสราเอลค่ะในส่วนนี้นะคะคือเงินที่มีการค้างจ่าย กันอยู่ในประเทศอิสราเอลนะคะโดยทางสำนักงานแรงงานจังหวัดบึงกาฬก็จะทำการติดตามให้นะคะแล้วก็เงินปิสุอิมนะคะคือเงินชดเชยจากนายจ้างที่อิสราเอลนะคะในส่วนที่สามก็คือเงินประกันค่าศึกสงครามค่ะในส่วนนี้ก็กำลังมีการรวบรวมเอกสารนะคะโดยเอกสารจะค่อนข้างซับซ้อนค่ะสำนักงานแรงงานก็จะ ช่วยในการกรอกข้อมูลนะคะรวบรวมเอกสารต่อให้สถานทูตอิสราเอล ซึ่งก็ได้มีการรวบรวมอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็จะติดตามเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับครอบครัวต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยห้าเสือแรงงานบึงกาฬและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ร่วมให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยก็ถือว่าเป็นความสูญเสียอย่างมากนะคะของครอบครัวเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังหลักในการดูแลครอบครัว โดยในด้านจิตใจนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงกาฬและโรงพยาบาลเซกาก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อดูแลด้านสภาพจิตใจของครอบครัวแล้วค่ะซึ่งก็จะมีการดูแลต่อไปในระยะยาวด้วยนะคะสำหรับสถานการณ์แรงงานชาวบึงกาฬที่ไปทำงานที่อิสราเอลในขณะนี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะสี่ร้อยแปดสิบเก้าคน ก็ได้มีการเดินทางกลับมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนค่ะ มีผู้ที่ประสงค์อยู่ต่อนะคะสามร้อยเก้าคน ต้องการเดินทางกลับนะคะสามสิบเอ็ดคนแล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่สิบเก้าคนนะคะแล้วก็คนที่เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือคุณไกรสรทุมโยมานะคะ ซึ่งแรงงานที่สมัครใจอยู่ต่อนั้นนายจ้างที่ได้พาไปทำงานนะคะก็ให้อยู่ในส่วนที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการเพิ่มค่าแรงให้โดยจากเดิมเนี่ยได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนก็มีการปรับเพิ่มให้เป็น หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเดือนค่ะและจากการได้พูดคุยกับครอบครัวของแรงงานในพื้นที่นะคะก็บอกว่าเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะว่ายังมีหนี้สินนะคะแล้วก็หากกลับมาในไทยแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อใหม่ก็อาจจะมีค่าเดินทางนะคะค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินต่างๆ ก็ทำให้แรงงานจำนวนมากเลือกที่จะทำงานอยู่ต่อที่อิสราเอลค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวยังไงไปฟังเสียงของแรงงานจังหวัดบึงกาฬสักหน่อยครับ
ครับ ในส่วนของ กระทรวงแรงงานนะครับ สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับก็มีส่วนที่อยู่ ในประเทศไทยเราก็คือจากกรมการจัดหางานนะครับก็คือเงิน เยียวยาที่เขาจะได้จากเงินกองทุนคนหางานไปทำงานต่างประเทศนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วน จากฝั่งทางอิสราเอลนะครับซึ่ง ในส่วนของสำนักงานแรงงานนะครับก็จะมีเงินที่เขาจะได้รับก็คือเงิน ที่เขามีการ ค้างจ่ายกันอยู่ในประเทศอิสราเอลนั้นเราก็จะติดตามให้แล้วก็เงินปิซูอิมนะครับเงินที่ฝั่งอิสราเอลและส่วนที่สามก็คือเงินการประกัน การประกันการ ค่าศึกนะครับที่ที่เขาจะได้รับนะครับซึ่งในส่วนนี้เรากำลังรวบรวมเอกสาร ซึ่งเอกสารจะค่อนข้างซับซ้อนเราก็ ในส่วนสำนักงานแรงงานของเราเนี่ยก็จะ ช่วยในการ กรอกข้อมูลและก็ รวบรวมเอกสารเพื่อจะส่งต่อให้ทางสถานทูตอิสราเอลแล้วก็จะติดตามเงิน สิทธิประโยชน์ต่างๆให้ครับผม
ครับผมนี่ก็คือเป็นเสียงของท่านแรงงานจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ได้มีการลงพื้นที่นะครับไปให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียเมื่อวานนี้นะครับที่เซกานะครับ ส่วนผู้ที่ยังอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยเนาะแล้วก็ขอให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยคลี่คลายโดยเร็วนะครับที่อิสราเอลนะครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา